ีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีผู้ติดตามผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม <c oughs> ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube <c oughs> ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์คลิปให้เยอะๆนะครับผมนะวันนี้เป็นรีวิวของชุดดักไก่นะชุดดักไก่เดี่ยว31 <c oughs> บว่วงชุดดักไก่แบบเดี่ยวชุด31 <c oughs> <c oughs> บว่วงนะครับผมนะฮะอ่านะนะนะชุดนี้เป็นชุดทองเหลืองแล้วก็หลักเหล็กนะชุดทองเหลืองแล้วก็ชุดเหล็กนะจะมีทั้งสองเลย นะครับผมนะก็เอ็นเอ็นเบอร์เจ็ดสิบสีใบไม้แห้งแล้วก็สีดํามีทั้งสองเลยนะครับผมสีใบไม้แห้งแล้วก็สีดานะครับหลักเหล็กแล้วก็หลักทองเหลืองงานพันหลัก,เป,ลลกเป็นงานลายพรานนะครับคุณลูกค้าเป็นงานลายพรานมีตัวล็อกทั้งหมดเลยมีตัวล็อกทุกชุดเลยนะครับผมนะจะมีระบบล็อกนะครับผมนะก็ ผมบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะทั่วประเทศไทยนะทุกจ in ังหวัดทั er ่วประเทศไทยเลยนะครับคุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมงานสวยชัดเจนนะงานสวยนะครับผมงานสวยงานผลักลายผ่านนะครับทองนะครับผมนะครับผมนะสีก็สีดํากับสีน้ําตาลนะครับผม โอเคนะไม่ขึ้นสนิมนะข้อดีของทองเหลืองคือไม่ขึ้นสนิมนะคุณลูกค้านะไม่ขึ้นสนิมนะครับผมช,กกนะชุดดักไก่นะชุดดักไก่สามสิบวบวงนะเป็นชุดนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับผมสามารถทักมาทงางไลน์ผมได้นะบเบอร์ติดต่อผมนะฮะแล้วก็มาดูของผีเสื้อนะผีเสื้อยี่เป็นหลักสี่สบองบวงนะครับคุณลูกค้าผีเสื้อยี่เป็นหลักสี่สบองบวงนะหลักทองเหลืองนะ เป็นงานหลักทองเหลืองนะครับคุณลูกค้าเอ็นสีใบไม้แห้งนะครับเอ็นสีใบไม้แห้งนะครับผมงานผลักสีดํางานผลักสีดํานะครับผมงานสวยนะงานสวยอันนี้เป็นหลักเหล็กนะแล้วก็หลักทองเหลืองกับหลักเหล็กนะมีทั้งสองเลยลูกค้าชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นเลยนะครับผมนะก็สําหรับคนไหนที่ตามหานะชุดดักไก่นะชุดดักไก นะพร้อมส่งนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับพร้อมส่ง آن, คุณลูกค้าพร้อมส่งทุกจังหวัดเลยนะครับผมก็สามารถทักมาทางเบอร์ติดต่อผมได้นะฮะเป็นไลน์นะครับผมก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับผมก็ส,สําหรับวันนี้นะผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้าผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ